ลูกค้ารายนี้ค่ะสนใจเป็น Fortuner Legender แต่เขาก็บอกว่าผมไม่สะดวกจะมารับรถเพราะลูกสาวเขาก็ไปดูให้ที่กรุงเทพเขากำลังเปรียบเทียบอยู่แต่เขาก็ไม่ยอมส่งเงื่อนไขอะไรมาให้หนิงดูนะคะ ลูกค้ารายนี้ค่ะสนใจเป็นFortuner Legender สีขาวหลังคาดำนะคะ เขาก็คือบอกว่าผมจะดาว 800,000 มีโปรโมชั่นอะไรบ้างหนิงก็เลยคิดว่าเขาดาวเยอะเนี่ยต้องเน้นดอกเบี้ยแน่เลยก็เลยลอง ทำดอกเบี้ยศูนย์ก็ลองเสนอเข้าไปค่ะว่าแถมปกติค่ะฟิล์มพรบประกันภัยค่าจด แต่เขาก็บอกว่าผมไม่สะดวกนะไม่สะดวกที่จะมารับรถหนิงบอกว่าอ๋อไม่เป็นไรค่ะของเรามีบริการรถสไลด์ส่งถึงหน้าบ้านเลย เขาก็เลยบอกว่าแล้วค่าบริการรถสไลด์ต้องมีเก็บเพิ่มอะไรไหมหนิงบอกว่าไม่มีค่ะเราบริการฟรีถึงที่หน้าบ้านก็ตอนแรกก็คือทาง ผู้ชายที่เป็นคนซื้อเนี่ยค่ะเขาก็โอเคกับเงื่อนไขที่หนิงเสนอ สักพักหนึ่งหนิงก็ติดตามค่ะวันถัดมาหนิงก็ติดตามก็ยังไม่จองสักทีเอ๊ะเกิดอะไรเป็นยังไงเงื่อนไขเป็นยังไงคะติดอะไรไหมเขาเลยบอกว่าเขาอยากให้ลูกสาวเขาที่อยู่กรุงเทพเพราะลูกสาวเขาก็ไปดูให้ที่กรุงเทพมาด้วย เขากำลังเปรียบเทียบอยู่แต่เขาก็ไม่ยอมส่งเงื่อนไขอะไรมาให้หนิงดูนะคะ ก็เลยบอกว่าให้หนิงลองคุยกับลูกสาวได้ไหมว่าเขาได้อะไรมาอะไรเงี้ย อาจจะได้เปรียบเทียบให้ฟังว่าโปรโมชั่นที่เราที่ได้ 0% กับที่เขาได้มาเนี่ยมันต่างกันยังไงก็เลยลองโทรไปคุยเขาก็บอกว่า ได้เปรียบเทียบแล้วล่ะค่ะของคุณหนิงอ่ะก็น่าจะได้ มากกว่าตรงส่วนของส่วนลดดอกเบี้ยก็น่าจะคุ้มกว่า ก็เลยบอกว่าแล้วการทำสัญญาต้องทำยังไงคะหนิงบอกว่าเดี๋ยวมีเจ้าหน้าที่ไปเซ็นคุณพ่อไม่ต้องมาที่โคราชเขาก็เลยอาจโอนจองเข้ามาใช้บัตรประชาชนเข้ามานัดวันก็ผ่านได้ใบอนุมัติเรียบร้อยก็มีรถเรียบร้อยแต่งเรียบร้อยในระหว่างทางลูกค้าก็จะเช็คกับเราตลอดค่ะว่าถึงไหนแล้วใกล้ถึงหรือยังถึงหรือยังซึ่งพอไปถึงปุ๊บเนี่ยค่ะคนผู้เฒ่าผู้แก่ค่ะนั่งประมาณ 20-30 คนเพื่อรอเราเขาก็ต้อนรับค่ะดีก็ผู้ใหญ่เขาผูกรถผูกอะไรเสร็จเขาก็จะวนมาผูกเซลล์ด้วยก็เลยรู้สึกว่าอุ่นแบบมันอบอุ่นดีใจที่จะแบบเป็นเซลล์ขายรถมาคือไม่เคยมีลูกค้าที่จะมาผูกขวัญให้เราได้เยอะขนาดนี้แล้วก็เป็นประสบการณ์ดีๆค่ะในเรื่องของการปล่อยรถนะคะ
สอบถามข้อมูลเพิ่มเติม โทร 065-924-3565 เซลหนิง ยินดีให้บริการทุกท่านค่ะ
โตโยต้าเป็นหนึ่ง ดูแลใส่ใจคุณ